โอ้นี่ปลา โอ้ปลานี่น่ากินนะ
โอ้ไข่
นะ นี่เขาย่างนะย่างนะย่างน่ากินมากเลย อ๋อปลาเผา80 บาท100 บาทนะครับนี่ โอ้กบไหม โอ้กบ โล140 บาท ไข่ปลายี่สกนะ
อันหัวปลาสวายอันที่เขาซื้ออันเดียวอันนั้นไม่
นี่กบปลาไหลนะ หมูป่าก็มีนะครับนี่หมูป่า โอ้สเต็ก ไก่สเต็กนะโอ้หมูไก่ไม้ละ5 บาท สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับตอนนี้นะอุ๋ย กินกับเที่ยวนะครับอยู่ที่ตลาดทิพย์เกษรนะ อยู่แถวอะไรนะ หัวเฉียว นะครับ เดี๋ยวพาเดินชมตลาด นะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในนี้นะครับ นั่นนี่จะเป็นโซนแบบ อาหาร นะครับก็จะมีพวกอาหารสำเร็จรูปลูกชิ้นทอดอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าเรา ดูบรรยากาศกันว่าตลาดนี้มีอะไรบ้าง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราผ่านมาเท่านี้ นะครับเราก็จะมาดูว่าตลาดนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างที่เราจะมา ดูว่ามีอะไรน่ากินโอ้นี่จะเป็นอาหาร นี่พริกนะเป็นพริกเป็นอะไรน้ำพริกพวกนี้ นะครับดวงดีตำระเบิดโอ้ส้มตำโอ้โห ป้ายน่ากินมากเลยนะ นี่จะเป็นพวกส้มตำพวกอะไรนี่จะเป็นกาวแกงนะครับอาหารอีสานโอ้นี่ปลา ปลานี่น่ากินนะ
โอ้ไข่
นะ นี่เขาย่างนะย่างนะย่างน่ากินมากเลย โอ้ปลาดุก อาหารแบบ อาหารอีสานอะไรพวกนี้
เออนี่แหละอร่อย
นะเดี๋ยวมาลองชมกัน นี่จะเป็นร้านอาหารอีสานนะครับ นี่ร้านสำเร็จรูป อ๋อปลาเผา80 บาท100 บาทนะครับนี่ โอ้ปลาเผา อ่ะอันนี้จะเป็นร้าน สไตล์อีสานนะ ครับมีไก่ย่างมีอะไรพวกนี้ โอ้ปลาเผา ปลานิลเผาอ่ะ
แล้วกลับมาซื้อ
เดินชมก่อนแล้วกัน แกงส้มแกงอะไรนะ นะครับ เห็นอยู่เมื่อกี้ เป็นอาหารแห้งนะ อาหารแห้ง ขนมครก โอ้นี่อะไร ต้มเนื้อเปื่อยนะ ต้มเนื้อนะ เราเดินไป ตลาดก็ใหญ่เหมือนกันนะนึกว่าตลาดเล็กๆที่แรกมองออกมา ขนมนะครับ ขนมเอ้าใครอยากรวยมีลอตเตอรี่นะ แถวนี้น่าจะเป็นตลาดสดโซนตลาดสดแล้ว นะครับ ผักผลไม้นี่ผลไม้เยอะมาก ทุเรียน เยอะเหมือนกัน นี่อาหารทะเล โซนอาหารทะเลนะครับ กิโลร้อย150 100อาหารทะเลนะ มีกุ้งมีปลาหมึก มีหลายไซส์หลายขนาดให้เลือกให้หาเหมือนกัน โอ้กบไหม โอ้กบ โล140 บาทกบ เต่า เนื้อปูนะ ปลานิลมีอะไรพวกนี้นะครับ เรามาโซนตลาดสดแล้ว มาเดินดูบรรยากาศโอ้โหคนเยอะมากเหมือนกันนะครับตลาด เยอะเหมือนกัน แล้วก็ลูกละ10 บาท อาหาร เขือเทศ
เอาจะปุ้ยไปไหนแล้ว
โอ้ปลาอะไรนะ หัวปลา เป็นหัวปลานะ ปลาสวายป่ะ นะ
นี่ปลาสวายแต่มันไม่ใช่ปลา ไข่ปลายี่สก
ไข่ปลายี่สกนะ
อันนี้หัวปลาสวายอันที่เขาซื้ออันเดียวอันนั้นไม่ใช่
มีปลานิลแบบทำถอดหัวเรียบร้อยนะ2 ตัวลด10 บาท โอ้ปลานิลสด อืม อ๋อก็มีป้ายมีอะไรเขียนไว้นะ อืมเป็นหมู นี่อาหารทะเลนะครับ โซนอาหารทะเล ในโซนหมู โอ้มีหลากหลายเหมือนกันนะ กิโลเขียนไว้เรียบร้อยนะ80 85นะ โอ้ สันนอก โลละ95อาหารทะเล นะ
อันนี้ก็ติดป้ายบอกว่า
ติดป้ายบอกราคาเรียบร้อยนะดีเลย
โล109
เนี่ยนะ
ฮะ
หมูบดหมูอะไรมีบอกเรียบร้อยทุกอย่าง
อืม นี่เนี่ยย่างอร่อยเนี่ย
เบคอนเหรอ
มันแข็ง
อันนั้นเป็นมันแข็งอันนั้นเป็นเจียวได้อย่างนั้น มีแบบ ให้เลือกเรียนเลย นะครับเดินเดินด่วน ไก่ ไปเดินซอยนี้ก็ได้ ไก่ โอ้ไก่บ้านนะ ไก่บ้านไม่เหนียว กบปลาไหลนะ หมูป่าก็มีนะครับนี่หมูป่า โอ้ปลากดเนี่ยนะ นี่เป็นไก่นะโอ้ไก่บ้าน ไก่บ้านไก่อะไรพวกนี้ อ๋อตีนไก่ก็ทำดีมากเลยนะ เห็นไหมเนี่ย ปลาแห้งนะ จะเป็นปลาแห้งปลาทูอะไรพวกนี้ เป็นไก่เลยเนี่ย โซนไก่ โอ้ปลาทู มีหลากหลายไซส์นะหลากหลายขนาดเหมือนกันนะครับ
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อครับผมเดิน เป็นเนื้อ ตรงนี้จะเป็นโซนผักโซนอะไรนะ อันนี้เป็นโซนเดินละ ลายเดินลายนี้แล้วกันอ๋อเนื้อ เน้นๆอ๋อ ปูอัดพวกนี้นะเนื้อชาบูมีเยอะแยะเหมือนกัน โอ้เนี่ยอาหารอีสานอาหารป่านะ โอ้ปลา โอ้ปลากด ปลารดนะ ปลารด หอยหอยนึ่งไม่ทำอะไรกินอันนี้จะเป็นอะไรทอดอย่างเดียวแหละ ถ้าจะเอาก็ทอดอย่างเดียว ของหวานนะโอ้ขนมชั้นนะ มีหม้อแกง ข้าวหม้อแกงนะ ลูกชิ้น โอ้นี่ก็ปลานึ่งมะนาวอ่ะ ในอาหารสำเร็จรูปนะครับ
879วันนี้วันอาทิตย์รถเยอะนะคะ ให้ไปจอดรถให้เรียบร้อยนะคะ 879 ค่ะ
ตรงนี้เป็นโซนอาหารสำเร็จรูปนะพวกน้ำพริกพวกอะไรเนี่ยนะครับมีข้าวมีอะไร นะครับที่เราพาไป โซน อาหารสดมาแล้วตลาดสด นะ ก็เป็นตลาดที่ ใหญ่ นะครับน่าสนใจเหมือนกัน นะโอ้นี่ผัดหมี่ ผัดไทย20 บาท น่าแวะซื้อปลาก่อนโอ้นี่ปลาน่ากิน เขาย่างไหมเนี่ย
เออเอาอันนี้ตัวน้อยก็ได้
ย่างนะ ก็ได้ปลาดุก อันนี้ตัวน้อยก็ได้นะ เอาไหมล่ะปลาดุกเอาไหมล่ะ น้องค่ะ
ก็ปลาดุกไม้หนึ่งอันนี้ด้วย
โอ้สเต็ก ไก่สเต็กนะโอ้หมูไก่ไม้ละ5 บาท นะ ข้าวคลุกกะปิ
หนูอยากกินหนูก็
วราพรเครปเย็นครับโอ้โหเครปเย็นน่ากินเหมือนกัน น่ากินนะ เป็นไก่ตุ๋นทรงเครื่องนะครับ พวกอาหารทอดก็มี นะครับ มียำแซ่บร้านยำแซ่บ พริกแกง พริกแกงตามเหมือนบ้านเราเลยนะ
แกงหยาบ
เอาสักถุงเลย โอ้ไก่ต้มน้ำปลาครับ ไก่ตุ๋นเนี่ยต้มน้ำปลาเนี่ย โอ้นี่อะไรไก่เคลือบซอสเกาหลี มีห่อหมกมีอะไรด้วยนะ ชูชิ ชูชิครับชูชิ นี่จอปู ข้าวโพดย่างนะครับ สับปะรด ฉ่ำมากเลยนะสับปะรด
กินเนาะ
เอา
แพงเยอะ
มันเป็นผักผลไม้ สับปะรดฉ่ำมากเลย
ต้องตัดไปมั่งอ่ะ
เยอะมากเลยนะครับโอ้ใส่แพ็คสวยสวยงาม
โอ้เอาพ่ออันถ้ามึงอันถ้านั่นน่ะให้มึงจ่ายค่านั่นได้นะ 60 บาทนี่ค่ะแตงโมเลย
อ่ะเดี๋ยวดู
30 บาท
ใหญ่เยอะมากนะเยอะเหมือนกัน ผลไม้ทุเรียนนะ ทุเรียนครับ กล้วยนะ อยู่ตรงไหนนะเมื่อกี้นะ โซนนี้ป่ะ เดี๋ยวไปดูผักโอ้ขนมจีน ขนมจีนทำสดๆเลยนะเนี่ย ใช่ใช่
ทำสดอ่ะ
ทำสดขนมจีนทำสด อืม น่าสนใจวะ ร้านทำสดเลย อ่ะก็ บรรยากาศนะตลาดที่ทิพย์เกษรนะครับ แถวหัวเฉียวนะ ครับซอยเข้าไปทางลาดกระบังนะครับก็ คลิปนี้นะครับก็นำเสนอเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้าอุ๋ยกินกระเที่ยว นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ